สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อกำลังเป็นที่สนใจกันอยู่ตอนนี้เลยนะคะ การปิดฉากความสัมพันธ์ แปด ปีของคู่รักข้ามเพศ คุณนกยลดากับคุณแซมค่ะ
ครับ ก็เป็นคู่ที่หลายคนรู้จักดีแล้วก็ติดตามมานานนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากโพสต์ของทั้งสองท่านโดยตรงเลยนะคะ บนโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีข่าวที่รายงานเรื่องการหย่าร้างด้วย
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาดูกันว่าเอ่อจากสิ่งที่ทั้งคู่สื่อสารออกมาเนี่ย มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง เหตุผลเบื้องหลังที่เปิดเผยออกมา แล้วก็บทสรุปจริง ๆ ของความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลยก็คือโพสต์ของคุณนกยลดาใช่ไหมคะ เป็นคลิปร้องไห้เลย
อือหือ
แล้วแคปชั่นก็ค่อนข้างสะเทือนใจนะคะ แบบว่าเปิดปิดตำนานคู่รักข้ามเพศคู่แรกของประเทศไทย นกแซมจดทะเบียนหย่า ก็สร้างความตกใจให้หลายคนเหมือนกันนะคะ
จริงครับ เพราะภาพจำคือเป็นคู่ที่ดูมั่นคง แข็งแรงมาตลอด แล้วพอมีข่าวนี้ออกมาคนก็แปลกใจกัน
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานคุณแซมก็ออกมาโพสต์เหมือนกัน
ครับ คุณแซมก็ออกมาชี้แจงในมุมของตัวเอง ยืนยันว่าจดทะเบียนหย่ากันจริง แต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจมากคือคุณแซมบอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการสะสางเรื่องที่ค้างคามานานกว่า สาม ปีแล้ว
หาสามปีเลยเหรอคะ
ครับ สาม ปี
โห นั่นหมายความว่าคือภาพที่เราเห็นเห็นกันกับความเป็นจริงในชีวิตคู่ของเขาสองคนนี้มันต่างกันเยอะเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ คือเกือบครึ่งหนึ่งของระยะเวลา แปด ปีที่สถานะคือสมรสกันเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อ
คุณแซมให้รายละเอียดว่า ทั้งคู่แยกย้ายกันไปมีชีวิตของตัวเองแล้วครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกันมาเกือบ สาม ปีแล้ว ถึงแม้สถานะทางกฎหมายจะยังอยู่มา แปด ปี
อืม
แต่เขาก็เน้นนะครับว่า แม้ความรักแบบคนรักมันจะจบไปแล้ว แต่ว่าความปรารถนาดีต่อกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ หรือคนที่เคยผูกพันกัน มันก็ยังอยู่
ค่ะ ก็เป็นการให้ภาพไทม์ไลน์ที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ว่าจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่
ครับผม
แต่ดูเหมือนการสื่อสารของคุณแซมนี่จะค่อนข้างมองไปข้างหน้าเยอะเหมือนกันนะคะ มีการขอให้คนอื่นอวยพรกับชีวิตคู่ใหม่ของทั้งสองคนด้วย
ใช่ครับ เป็นมุมมองที่พยายามจะก้าวต่อไปข้างหน้าสู่อนาคตมากกว่า แล้วก็ยังพูดถึงคุณนกด้วยแฮชแท็กแฮชแท็กรองฟ้าปากีด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อาจจะเป็นคำเรียกเฉพาะหรือมีความหมายส่วนตัวกัน แล้วก็อวยพรให้คุณนกเจอคู่ครองที่ดีต่อไปด้วย
อืม
คุณแซมยังย้ำด้วยนะครับว่าช่วงเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรนะ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองทุ่มเทกับความรักดีที่สุดแล้วนะเวลานั้น
ค่ะ ก็ดูเป็นการยอมรับความจริงแล้วก็เข้าใจการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ๆ ครับ
แต่ว่าในขณะที่คุณแซมมองไปข้างหน้าเนี่ย ทางคุณนกเองก็มีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอีกหลังจากโพสต์แรกอันนั้น
ใช่ครับ มีการแชร์คลิปวิดีโอ ซึ่งดูจะสะท้อนอารมณ์ณปัจจุบันมากกว่า
เป็นคลิปบรรยากาศตอนไหนคะ
เป็นคลิปบรรยากาศที่สำนักงานเขตเลยครับ ในวันที่ไปจดทะเบียนหย่ากัน มีภาพเอ่อการกอดลากันครั้งสุดท้ายหลังจากเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้ว
โห
มันก็เป็นการปิดฉากสถานะสามีภรรยา แปด ปีอย่างเป็นทางการจริง ๆ ภาพแบบนี้มันมันสื่อสารอารมณ์ได้มากกว่าตัวหนังสือเยอะเลยนะครับ
จริงค่ะ เห็นภาพเลย มันทำให้เห็นความเป็นมนุษย์มาก ๆ ในสถานการณ์ที่ก็คงจะยากลำบากไม่น้อยเลยนะคะ
ครับผม
ก็น่าสนใจนะคะ ที่เราเห็นการสื่อสารสองแบบสองโทนออกมาในเวลาใกล้ ๆ กัน คนหนึ่งมองไปข้างหน้า อีกคนแชร์โมเมนต์ของการสิ้นสุด มันสะท้อนอะไรไหมคะ หรือว่าเป็นแค่การเลือกแสดงออกคนละมุม
ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับ อาจจะสะท้อนมุมมองหรือการรับมือที่ต่างกันจริง ๆ หรืออาจจะเป็นแค่การเลือกนำเสนอคนละแง่มุมณเวลานั้นๆ
ค่ะ
แต่มีอีกประเด็นที่น่าสังเกตคือการที่ทั้งคู่เลือกที่จะสื่อสารเรื่องส่วนตัวที่มันละเอียดอ่อนมากๆ แบบเนี้ยออกมาสู่สาธารณะอย่างเปิดเผย แล้วก็ค่อนข้างจะพร้อมเพรียงกันพอสมควร
อืม
อันเนี้ยมันก็อาจจะสะท้อนถึงแรงกดดันหรือความรับผิดชอบบางอย่างในฐานะที่เขาเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วความสัมพันธ์ของเขาก็ถูกจับตามองมาตลอดด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
ค่ะ สรุปแล้วก็คือการเดินทางในฐานะคู่สมรส แปด ปีของคุณนก คุณแซม ก็สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ จะแยกกันมาเกือบ สาม ปีแล้วก็ตาม
ครับ
การสื่อสารจากทั้งสองฝ่าย ถึงแม้จะมีโทนที่ต่างกันบ้าง แต่โดยรวมก็ดูเหมือนจะจบลงบนพื้นฐานของความเข้าใจ แล้วก็ความปรารถนาดีต่อกันในอนาคตนะคะ
ใช่ครับ บทสรุปก็คือการแยกทางที่เอ่อดูเหมือนจะจัดการกันได้ด้วยดีในท้ายที่สุด ถึงแม้จะมีรายละเอียดเรื่องระยะเวลาที่แยกกันอยู่ก่อนหน้า เข้ามาเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็ตาม
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็นำเราไปสู่คำถามชวนคิดเหมือนกันนะคะว่า การที่ความสัมพันธ์ของคนสองคน ถูกสังคมจับตามองให้ความหมายหรือถูกมองในฐานะคู่แรกเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
มันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตคู่ การตัดสินใจ หรือแม้แต่วิธีการที่ความสัมพันธ์นั้นจะสิ้นสุดลง มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ